อันนี้เป็น จุดจอดรถของนครชัยแอร์ค่ะ ตอนนี้รอผู้โดยสารขึ้นบนรถเรียบร้อยก็จะออกเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ไปที่เชียงใหม่ วิดีโอก็จะเป็นการนำเสนอ สภาพภายในรถนะคะ โดยสารนครชัยแอร์ ซึ่งรถนี้จะเป็นรถโกลคลาสนะคะ ประมาณ สามสิบสอง ที่นั่งเนาะ ถ้าใครเป็นสมาชิกนะคะ ก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทนครชัยแอร์นี่ มีมาตรการที่จะพัฒนาบุคลากรนะคะ ทั้งคนขับรถ พนักงานต้อนรับบนรถนะคะ แล้วก็ทีมงาน ทั้งบริษัทเนาะ ก็จะมีมอบรางวัลนะคะ อันนี้จะเป็น เหมือนเป็นทีวีวงจรปิดในรถนะ เป็นบริการให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ รถคันนี้ไม่มีไม่มีอุปกรณ์นวด ปกติตรงนี้นะคะ จะมี ว่าจะนวด อันนี้ไม่แน่ใจว่านวดหรือเปล่านะ เดี๋ยวพนักงานต้อนรับเขาก็จะแจกหูฟังนะคะ ถ้าใครต้องการดู มันจะมีเป็น เอ็ม วี แล้วก็มีเป็นภาพยนตร์นะคะ ไทยจีนฝรั่ง แล้วแต่เขาจะบรรจุมานะคะ แล้วก็บริการดูก็จะมีเวลาจำกัด เพราะว่าไม่อยากให้รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ Hello my friends, welcome to MadamLin'slifestyle at Seascape Channel สามทุ่มห้านาทีนะคะ เวลารถออกจากนครชัยแอร์กรุงเทพนะคะถนนกำแพงเพชรไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ปลายทางที่เอ่อ ก็ศูนย์บริการนครชัยแอร์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ จะถึงเวลาประมาณหกโมงสิบห้านาทีค่ะ เที่ยว ค่ะ ก็มาดามหลินกำลังจะออกเดินทางแล้วนะคะ ก็ สวดมนต์นะคะ ให้เดินทางปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวมาดามหลินก็จะนำเสนอคลิปที่เกี่ยวกับ สถานที่สำคัญเนาะหรือ ร้านอาหารนะคะ หรือสิ่งอะไรที่มาดามหลินสนใจก็จะมานำเสนอให้กับ ท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ นี่ดูความพร้อม ใส่เสื้อยืดสีดำนะคะ นี่เกิดในรัชกาลที่เก้าเนาะ แล้วก็เสื้อกันหนาวนะคะ กะหนาวเต็มที่เลยนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวไหมพรมมาก่อน <laughs> ก็มาดามหลินมาถึงก่อนหลายชั่วโมงเลยค่ะ เพราะว่ากลัวรถติดเนาะ กรุงเทพนี่มันรถติดเยอะนะคะ ก็นั่งแท็กซี่มาตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ มาถึงนี่ก็ประมาณห้าโมงนะคะ ก็เลยได้มีเวลากินข้าวนะคะ แล้วก็ ทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำอ้อรวมทั้งลืมถ่ายคลิป เดี๋ยวไว้ขาลงมา มันมีโซฟาให้ชาร์จแบตเตอรี่เนาะ สิบบาทนี่ได้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง ทุกๆสิบบาท แบตเตอรี่จะเพิ่มมาห้าเปอร์เซ็นต์ ดามลิ้นหยอบไปทั้งหมดสี่ สี่สิบบาทอ่ะ ก็ได้เพิ่มขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่แนะนำให้ ให้มาใช้บริการที่นี่เนาะ เพราะว่า มันแพงอ่ะ แล้วมันขึ้นมาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ทางที่ดีเรามี power bank เตรียมมาดีกว่าค่ะ นะคะ ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปรับชมตอนต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นประตูที่กั้นระหว่างห้องผู้โดยสารกับ พนักงานขับรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ผู้โดยสารสามารถสังเกตได้ ห้องน้ำจะเป็นรวมหญิงชาย แล้วก็ไฟเขียวอยู่แสดงว่าไม่มีคนเข้านะคะ เวลาตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดสามนาทีเนาะ อุณหภูมิ แปดสิบห้า องศาเซก็ ถือว่า อ่า ยี่สิบเอ็ดสามนาทีนะคะ หมายกำหนดการคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ เราจะมาดูเนาะว่าออกตรงเวลาไหมนะคะ อ่า สี่นาทีแล้วนะคะ จะได้เช็คมาตรฐาน แล้วก็เที่ยวบินนี้ เอ้ย เที่ยว เที่ยวขบวนนี้ไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่นะคะ หรือดื่มสุราสิ่งของมึนเมาเนาะ ตรงขอบหน้าต่างนะคะ ตรงนี้นะคะ มีสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะนะคะ แล้วก็รถหมายเลข หนึ่งหก หนึ่งแปด ใช่ไหมคะ หมายเลข หนึ่งแปดขีดหนึ่งเจ็ดสี่ เป็นรถชนิดโกลด์คลาสนะคะ ถ้าเราเช็คอินไทยชนะเราก็จะมีข้อมูลให้กับทางภาครัฐนะคะ ว่าเราเดินทางนะคะ เอ่อ ด้วยรถขบวนนี้นะคะ รถเที่ยวเบอร์นี้นะคะ หมายเลขนี้ เขาก็สามารถจะสอบเช็คได้นะคะ ถ้าเกิดมีพบว่ามีผู้โดยสารท่านใด เอ่อ อยู่ในภาวะเสี่ยงติดไวรัสโควิดนะคะ ก็น่าสนใจนะคะ เป็นมาตรการที่ดีมาก ค่ะ ตอนนี้ก็ รถกำลังเคลื่อนตัวมาเส้นถนน กำแพงเพชรนะคะ มุ่งตรงไปออกจตุจักรนะคะ ก็มีจุดรับผู้โดยสารเพิ่มนะคะ เพราะว่าที่นั่งของมาดามหลินเนี่ยมันยังมีว่างหนึ่งที่นะคะ เข้าใจว่ามีจุดรับที่รังสิตนะคะ ที่รังสิตก็จะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่รับผู้โดยสารขึ้น แล้วก็อีกที่หนึ่ง เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดก็นวนครนะคะ ยังไงเดี๋ยวก็รอต่อไปนะคะ ก็ ทริปนี้เดี๋ยวมาดามหลิน อาจจะไม่ได้ไลฟ์ยาวนะคะ ก็รอชมคลิปนะคะ ถ่ายเป็นช็อตๆให้นะคะ จะได้รู้นะคะ นี่ นี่คือ NakhonChaiair นะคะ ศูนย์บริการนครชัยแอร์ แสงสียามค่ำคืนอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันเลยนะ โอเค แค่นี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นปุ่มหน้าจอนะคะ ที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดูภาพยนตร์ อันนี้คือข้อมูลบริษัท อันนี้คือเกมนะคะ จะเล่นเกมก็ได้นะ ชมวิวหน้ารถก็ได้ แล้วก็นี่ เห็นไหม มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อความบันเทิงในระหว่างที่เรานั่งโดยสารรถนครชัยแอร์นะคะ เป็นอะไรที่บริการสุดยอดมากนะคะ เราก็มาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ด้านหลังนี่เป็นห้องรอ เอ่อ ของผู้โดยสารที่จะเดินทางไป ออกจากสถานีเชียงใหม่ ก็มาถึงนี่จริงๆ หกโมงสิบห้านาทีนะคะ ตรงเวลามากเลยสำหรับ เที่ยวรถขบวนนี้นะคะ แต่ว่ามาดามหลินรอนะคะ รอญาติมารับ ก็เลยทำธุระในห้องน้ำออกมานี่ก็ หกโมงครึ่งกว่าแล้วนะคะ ก็นัดกับทางญาติไว้ว่า ให้ ให้เขาไปส่งลูกเขาก่อนนะคะ เข้าโรงเรียนเนาะ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ เป็นวันพุธ เข้าเรียนเสร็จก็น่าจะมาถึงนี่ประมาณเจ็ดโมงค่ะ ก็นี่คือการเดินทางนะคะ เดินทางปลอดภัยเรียบร้อยนะคะ ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ นครชัยแอร์จังหวัดเชียงใหม่นะ ตอนนี้ก็รอญาติมารับนะคะ จะเดินทางเข้าสู่ที่พัก